สวัสดีค่ะ Tutaphafan ย่างเข้ามานำป่าเบิ่งดูค่ะ เป็น kasteel บ่มีคนอยู่เด้อค่ะนี่
Lijkt wel leuk, zo massaal.
Ik heb ook hier een dag Koningsspel.
Jullie een trap
Nee, laten we dat al zijn.
Hè?
Laten we dat al zijn.
โอ้ Mooi, hè? Zo. Kasteel Nienoord, hè?
Nou, Landhuis, denk ik.
Landhuis Nienoord. สนามหญ้าต้นไม้เขียวล้นเหลือค่ะ เบิ่งบริเวณนั้น kasteel อัน landhuis เนาะค่ะเนาะ เบิ่งประตูทางเข้ามันก่อน งามค่ะ อยู่นำป่า พากันย่างเลาะมากับแฟนเอ้ย มันเป็นอันของอันที่ว่าเฮอเด็กน้อยยินน่ะนะค่ะ เฮอเด็กน้อยมาอัน อ่ะ เบิ่งกล้องเอ้ยเป็นเตอนี่ นั่น ขอโทษด้วยจ้ะเด้อ ขอโทษ งามเด้อจ้ะ เอาค่ะ เบิ่งหลายๆ บรรยากาศเนาะจ้ะเนาะ